ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาเตรียมความพร้อมให้เด็กมีสมาธิในการเรียนรู้ของหน่วยนี้กันนะคะ การเก็บเด็ก การเก็บเด็กคือเป็นการละลายพฤติกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่การเรียนการสอนในวิชานั้นๆนะคะ โดยมีกิจกรรมดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพลง สอง เกม สาม ท่าทางประกอบเพลง สี่ เล่านิทานค่ะ เด็กๆคะ หน้านี้เป็นเนื้อเพลงสองมือเราชูกรงนะคะ เด็กๆคะเมื่อมีเนื้อเพลงแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปท่าทางประกอบเพลงกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูการอีกแล้วนะคะเด็กๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะเด็กๆค่ะวันนี้เรามาร้องเพลงประกอบท่าทางละลายพฤติกรรมกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้คือเพลงอะไรคะ คือเพลงสองมือเราชูกรงนะคะ ทีนี้เรามาดูวรรคที่หนึ่งเลยค่ะ สองมือเราชูตรง แล้วเอาลงเสมอกับบ่า เดี๋ยวนี้เรามาดูท่าทางประกอบเลยนะคะ ให้เด็กชูแขนขึ้นเหนือศีรษะทั้งสองข้างเลยนะคะ สองมือเราชูตรง แล้วเอาลงเสมอกับบ่า เด็กๆก็เอามือลงเสมอกับบ่าแบบกางแขนแบบนี้เลยนะคะอ่าเก่งมากเลยค่ะ ทีนี้มาร้องเพลงประกอบท่าทางวรรคที่หนึ่งเลยนะคะ สองมือเราชูตรง แล้วเอาลงเสมอกับบ่าอ่ะทีนี้มาดูวรรคที่สองเลยนะคะ ต่อไปย้ายมาข้างหน้า ต่อไปย้ายมาข้างหน้า ทีนี้เด็กๆก็ท่าทางประกอบเด็กๆก็ชูมือขึ้นมาค่ะ ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ยกแขนขึ้นมาชูมือไปข้างหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงประกอบเลยนะคะ ต่อไปย้ายมาข้างหน้า ต่อไปย้ายมาข้างหน้าทีนี้มาดูวรรคที่สามเลยนะคะ และเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรง เดี๋ยวเรามาดูท่าทางประกอบเลยนะคะ แล้วเอาลงมาอยู่ท่ายืนตรงให้เด็กๆนะคะ เอามือทั้งสองข้างนะคะ เอามือขวาวางไว้บนมือซ้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูร้องเพลงประกอบท่าทางเลยนะคะ แล้วเอาลงมา แล้วเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาทบทวนตั้งแต่วรรคที่หนึ่งจนถึงวรรคสุดท้ายเลยนะคะ สองมือเราชูตรง แล้วเอาลงเสมอกับบ่า ต่อไปย้ายมาข้างหน้า ต่อไปย้ายมาข้างหน้า และเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆสามข้อด้วยกันนะคะ ว่าเนื้อเพลงประกอบท่าทางวรรคที่หนึ่งทำยังไงคะเด็กๆ สองมือเราชูตรง แล้วเอาลงและเสมอกับบ่าท่าทางเป็นยังไงคะเด็กๆ ติ๊กตอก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 เป็นยังไงคะ เก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูกันเลยนะคะ สองมือเราชูตรง แล้วเอาลงและเสมอกับบ่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้ข้อที่สองนะคะ ต่อไปย้ายมาข้างหน้า ต่อไปย้ายมาข้างหน้า เนื้อเพลงประกอบท่าทางแบบนี้ทำยังไงคะเด็กๆคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทำยังไงคะ เก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูเลยนะคะ ต่อไปย้ายมาข้างหน้า ต่อไปย้ายมาข้างหน้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้ข้อที่สามข้อสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรง ท่าทางทำยังไงคะเด็กๆ ทำยังไงเอ่ย ติ๊กตอก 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 เก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูเลยนะคะ แล้วเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรง แล้วเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรง เก่งมากเลยค่ะ ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงนะคะ สองมือเราชูตรง พร้อมเด็กๆพร้อมไหมคะสองมือเราชูตรง พร้อม พร้อมค่ะ สองมือเราชูตรง แล้วเอาลงและเสมอกับบ่า ต่อไปย้ายมาข้างหน้า ต่อไปย้ายมาข้างหน้า และเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรง และเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรง สองมือเราชูตรง แล้วเอาลงมาเสมอกับบ่า ต่อไปย้ายมาข้างหน้า ต่อไปย้ายมาข้างหน้า และเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูประจำวิชา เพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็ก เลื่อนชั้นในโอกาสต่อไป ให้ผู้ปกครองอ่านข้อความแสดงความคิดเห็นให้น้องฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ